แท้ๆ หาความงามแบบนี้บ่ได้อีกแล้ว อ้ายว่า แหน่งรออ้ายตลอดเลยเด้อจ้ะ โพนนี้ หนึ่ง สอง สาม คนประจำตำแหน่งรออ้ายตลอดเลยเด้อจ้ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็พาทุกคนมาเดินป่าอีกแล้วนะคะ มาออกกำลังกาย ถ้าถามว่ามีเห็ดอะไรออก เขาบอกว่ามีเห็ดดินนะคะ แต่ว่าอายมาทางนี้ จะหาหน่อไม้เอาไปต้ม จะไปอัดช่องฟรีซเนาะ เพราะว่าหน่อไม้เริ่มหายากแล้ว เลยมาเลาะหาหน่อไม้ ถ้าได้เห็ดก็จะเอาเห็ดไปด้วยนะคะ จะเอาทุกเห็ดเลยวันนี้ ว้าว ทุกคน เห็ดโพน นี่เห็นเห็ดโพนไหม เห็ดโพนหรือเห็ดตะไคร้ขาวนะคะ หอมหอมนะ เห็นไหม หนึ่งดอก ตะไคร้ขาวจะหอมกว่าตะไคร้เขียวนะคะ เห็ดตะไคร้มีสองชนิดนะ บ้านอายเอิ้นเห็ดโพนแต่ก่อน ซ่อมไปเลยนะคะ มันจะได้ไม่หนัก พูดไม่เยอะนะคะ จะรีบตัดรีบกลับเนาะ มาคนเดียวจ้ะ มีดอกดินด้วยนะคะ เอาหมดทุกอย่างวันนี้ อุ๊บ เอาไปเฮ็ดข้าวก่ำ เฮ็ดขนมข้าวก่ำ คือดอกดิน เห็ดตะไคร้เกือบเฒ่าพี่น้อง เอาได้บ่น้อนี่ โอ้ บ่ได้แล้ว มาดูโพนประจำตำแหน่งนะ ว่าวันนี้มันมีไหม มันผ่านมาประมาณ ที่อ้ายไม่ได้มาประมาณ 4 วัน ว้าว ทุกคน พี่น้อง โอ้ย ทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไม่ได้มา 5 วันนะคะ เจ็ดค่ะ แปดค่ะ มา มา มีไหมฝั่งนี้ มีไหมคะ เก้าค่ะ พี่น้อง 10 ค่ะ 11 ค่ะ 12 ค่ะ 13 ค่ะ 14 ค่ะ 14 ค่ะทุกคน 15 ค่ะ ตำแหน่งค่ะ โพนนี้คือโพนประจำของอาย ป๊าดทุกคน โอ้ งามงามงาม มื้อนั้นดอกบ่ได้ใหญ่ปานนี้เด้อจ้ะ บ่เห็นซ้ำ โอ้ งามแท้ ปาติโท ก็มาหมานแท้ มาจอบเห็ดนี่แหละมื้อนี้นะ ติโท โพนประจำตำแหน่ง รออายตลอดเลยเด้อจ้ะ โพนนี้ เบิ่งนี่ ป๊าด หอมหอม อาทิตย์หน้ามาอีก ดอกที่เท่าใดละ ห้า หก เจ็ด แท้ๆ หาความงามแบบนี้บ่ได้อีกแล้ว อายว่า แปด ตอนที่อายมานะ อายเห็นล้อรถอะนะ ออกไปแล้ว คิดว่า โอ้ บ่รอดดอกว่ะ แต่ก็มาส่องเบิ่งหั้นนะ อือฮึ คุ้มแล้วมื้อนี้ คุ้มค่าน้ำมันมาแล้วพี่น้องเอ้ย แค่โพนเดียวนี่ โอ้ย พี่น้องเบิ่งแต่ละดอกแม่ ติโท คือมาหมานแท้ 15 16 ดอกนะคะ ดอกเล็กดอกใหญ่ หมดแล้วเนาะ มีแถมอีกไหม ปกติมันสิเริ่มตั้งแต่ตรงนี้แล้วจ้ะ โพนประจำของ KPP มายามใดก็ได้ ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางตรงนี้หลายๆ เด้อ ให้อาหารข้าน้อยตลอดเลย เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมาส่องเบิ่งใหม่จ้ะ ตอนนี้เห็นดอกน้อยอยู่สองดอก รอบก่อนน่ะ โพนตรงนี้น่ะ อายบ่ได้มีแบบเห็ดเก็บไว้เลยเด้อจ้ะ ไม่มีแบบเห็ดน้อยๆ ไว้หั้นนะ แล้วเราก็ยังมีเฉย วันนี้ไม่มีเห็ดอะไรนะคะ นอกจากเห็ดโคน ขาวๆ นี่คือเห็ดข่าไหม เลยข้ามมาดูนะ ดูก่อนว่าใช่ไหม โอ้ เห็ดตายเบื่อจ้ะ อาจจะไม่ตายเบื่อหรอก แต่เราไม่รู้ นี่เห็ดดิน เห็ดดิน โอ้ เห็ดไข่ เห็ดไข่ หอมเห็ดตะไคร้ เต็มอยู่ เห็ดขาวๆ ดิ มาฝั่งนี้นะ มันไม่น่ากลัวเหมือนฝั่งโน้นนะคะทุกคน ฝั่งโน้นมันจะวังเวงวังเวงยังไงไม่รู้ เพราะว่าฝั่งนี้มันมีคนทำนา ตรงนี้จะเป็นอาณาจักรของเห็ดถ่านนะคะ มาดูว่ามีไหม เมื่อคืนนี้เห็ดไอตกดิน เห็ดตกดิน เบิ่งใต้ดอก โอ้ เห็ด อาจจะเป็นเห็ดดินเด้อ แต่ว่าถึงจะเป็นเห็ดดินก็ช่างนะคะ ถ้าไอไม่มั่นใจ ไอก็ไม่เก็บนะ มันเหมือนเห็ดข้าวแป้งแต่เนี่ย แล้วก็ไม่ใช่เห็ดข่า ไม่ใช่เห็ดยาง ไอไม่มั่นใจ ไอก็ไม่เก็บนะคะ ในการเก็บเห็ด ไอจะไม่เก็บเห็ดแบบที่ตัวเองไม่รู้จักนะคะ อันนี้เป็นเห็ดถ่าน อันนี้ได้ อาวุโสละ ไม่เอา เห็ดละโงกปีนี้ไม่ได้เก็บแบบสะใจเลย ออกทีละนิดทีละหน่อยนะคะ ไม่มีให้เก็บเลยละโงกปีนี้ เห็ดหนวดกินได้นะคะ เอาไปหมก แต่ว่ามีคู่พิษเยอะอยู่นะ ต้องแบบคนรู้จริงๆ นะคะ ขวัญเอ้ย เห็ดระโงกเหลือง อันนี้แก่แล้ว ได้กลิ่นหอมของโพนเนี่ย กลิ่นหอมของเห็ดโคนในโพนนี้ แล้วเป็นเห็ดระโงกเมื่อกี้ก็ไม่รู้นะ แต่มีกลิ่นหอมนะ น้องเห็ดกอ เห็ดกอ ตรงนี้เป็นที่ที่จะมีเห็ดตะไคร้ที่ที่สองของป่านี้นะคะ รอบก่อนตรงนั้นเนาะ นะ มันจะตรงข้ามกันนะคะ นี่คือเห็ดอะไรอะ เห็ดดินหรือเปล่า นี่เห็ดข่า เห็ดตะไคร้ รอบก่อนได้ดอกเดียวอยู่นี่ ได้พอกินแล้วด้วยจ้ะทุกคน อันนี้เนาะ เห็ดตะไคร้นะคะ เห็ดตะไคร้ในป่าเนี้ย ข้างลำห้วยมันจะมีอยู่สามที่ ที่หนึ่งที่อันละ 15 ดอก แล้วก็ที่เมื่อกี้ดอกหนึ่ง แล้วก็ข้างหน้าอีกตรงหนึ่งตรงอู่นะคะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า แต่ก็ฝั่งนี้คนจะเดินเยอะ เพราะมันเดินสะดวกสบาย ฝั่งปู้นมันฮก คนเลยบ่ค่อยไปสักเท่าไหร่ ก็รอลุ้น เพราะว่าวันนั้นอะเราเห็นไว้ประมาณสามสี่ดอกเลยนะ ดอกเล็กๆอะนะ ไปพี่น้องไปลุ้นนำกัน เห็นไหม มันเดินสะดวก ฝั่งนี้คนก็เลยแบบมาหาเยอะกว่าฝั่งโน้น ฝั่งโน้นมันฮกพี่น้อง แตนก็หลาย มาลุ้นนะคะ วันนั้นเก็บไว้ประมาณสามดอกนะคะ ดอกน้อยๆก็เยอะอยู่ มาลุ้น มาลุ้นกันว่าเราจะได้ไหม อย่าเพิ่งมี โอ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้วตรงนี้หนึ่งดอกทุกคน ไม่ใช่ตรงนี้นะ อันนี้คือเปิดดู แต่ว่าเห็นแล้ว นี่ ตรงนี้คือตรงประจำ ตรงที่สาม ตรงอู่นี่ ตรงนี้มันจะเป็นหน้าผาที่อันตรายมากเลยนะ มันยุบ นี่ อันนี้เห็ดข้าวแป้ง เอาเห็ดข้าวแป้งก่อน เดี๋ยวน้องจะน้อยใจ ไป นี่ใส่ละเมื่อกี้นี่ เห็นมาแต่ไกลอยู่นะ เดี๋ยวมานี่ นี่หนึ่งดอก อันนี้จะเป็นสีขาวนะคะทุกคน อันนี้หนึ่งดอก อันนั้นเห็นไหม หนึ่งดอก วันนั้นที่ทิ้งไว้คือตรงนี้ เห็นบ่ ไม่รอดแล้วจ้ะ ตรงนี้ที่ทิ้งไว้สามดอก สงสัยจะมีแค่นั้นแน่เลย อีหลี จริงๆ ด้วย เกินไปละ เอา จังได๋ก็เอาเห็ดนี่นะ มันยังบ่ได้เฒ่าแฮง เอา หอมมากเลย ทันสองดอกตรงนี้ ยังดีที่ทันนะคะ เพราะโดยส่วนมากแล้วมันบ่ค่อยทัน คนเขามาหาตลอด งาม เอาไปปลูกก็ได้นะ ปลูกง่ายผักกะแยงนะ กินกับส้มตำก็อร่อย ไม่เอาไม่ได้แล้ว สวยขนาดนี้ นี่ เดี๋ยวหาหน่อไม้ก็ได้ เห็ดก็ได้ หน่อไม้เอาหลายนัก เห็ดก็ได้เยอะอยู่นะ ฮ้อน ฮ้อนเอาขนาด ยุงก็กัดหน้าขนาดยุงนี่ บ่กัดได้ตรงอื่น กัดหน้านี่ กัดตรงที่มันเป็นกระดูกอะ อยู่หน้ามัน <coughs> ได้หลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะไปดูแมงแคงนะคะ แมงแคงกกแดง แล้วค่อยกลับ งามขนาดเลย ปานปลูกไว้ กินกับส้มตำนี่แซ่บแซ่บเลยจ้ะนี่ ซื้อเขาก็ 20 บาทพุ้น 10 20 บาทพุ้น เห็นแล้วเก็บโลด เนี่ยมันบ่ได้เสียเงิน นี่ดี ยุคเศรษฐกิจคุมื้อนี่ ประหยัดได้ประหยัดพี่น้อง เนาะ เมื่อกี้นี้ตอนเข้ามานะเห็นฮอยรถคนแล้ว ก็เลยคิดว่า เออ บ่ทันดอกมื้อนี้ บ่ทันคนดอกว่ะ ทันเสย ทันเห็ดอะนะ เพราะโดยส่วนมากคนเขาสิมาทางนี้ สวยไหม เขาสิมาทางนี้มันง่าย ทางพุ้นมันยาก โอ๊ย กินน้ำก่อนนะ มีของหวานอยู่นะ เดี๋ยวกินของหวานก่อนเนาะ น้ำตาลตก ถุงเก็บไว้ ไปจับแมงแคง เอาไปตำใส่แจ่ว สังขยาคุณแม่เอามาให้ เสื้อจนเปียก ฮ้อนแฮง โอเคค่ะ ทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันที่ป่า ป่าเนี่ย ป่าแมงแคงนะ ถ้าไม่มีไอก็จะเลยกลับบ้านเลยนะคะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ เห็นแวบๆ เหมือนเห็ดตะไคร้ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า อ๋อ ใช่ ใช่ ตอนนี้เห็นหนึ่งดอก ดอกตูม นี่ค่ะ หอมมาก โอ้ย พอตำป่น ดูสิ เห็ดในนี่นะ อาทิตย์หน้าไปเอาก็มีอีกนะเนี่ย นี่เป็นเห็ด เดี๋ยวแยกไว้ก่อนนะคะ นี่เป็นเห็ด อันนี้อาจจะ อันนี้เห็ดกอ เห็ดตะไคร้อ่อนๆ เอาไว้แจนี้ โอ้ย ตาย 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 อันนี้มันตกน้ำนะคะ อึ๊บ จมเอา แต่ก็ไม่ถือว่าแบบแก่มาก เห็ดอันนี้นะ เห็ดตะไคร้นี่จะแบบดอกโอเคมากเลยรอบนี้ จะแม่นเราหอมเด้อ กลิ่นรูซูล่าปะ รูซูล่าปะ ดอกนี้ใหญ่สุดนะ แต่ไม่ได้เน่านะทุกคน นี่ ว้าว อันนี้เป็นเห็ดดิน เห็ดตะไคร้จูม มันบานแล้วก็แยกเอาไว้อย่างนี้นะ เสียดายทุกคน โอ้ย ตัวนี้เกือบเน่า ดอกนี้ อึ๊บ อึ๊บ ดอกนี้ อือหือ ได้ไหม ได้ไหม ก็ได้อยู่มั้ง จูมเอา อยากทิ้งก็เสียดายนะ เห็ดอันนี้มันอร่อยเนาะ จะเป็นเห็ดดิน ดอกนี้ สุดๆ นี่ประมาณนี้นะคะ เห็ดดินนี่ค่ะ